ทำความรู้จัก หมิวสิริลภัสจากอดีตนักแสดงมากฝีมือสู่ว่าที่สสคนใหม่ ติดตามกันต่อเนื่องกับสถานการณ์เลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลกวาดไปได้ สามสิบสอง เขต ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ หมิวสิริลภัสผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลกรุงเทพมหานคร เขตเลือกตั้งที่ สิบสี่ เขตวังทองหลาง เฉพาะแขวงคลองเจ้าคุณสิงห์ เขตบางกะปิ ทางด้าน หมิวสิริลภัสก็ได้เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า ขอบคุณทุกๆคะแนนเสียงนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนส่งเสียงออกมาได้ ดัง และทรงพลัง ที่สุดค่ะทุกคะแนนเสียงที่ได้มา มันไม่ใช่แค่คะแนนแต่มันคือความฝันและความหวังของประชาชน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทุกครั้งที่หมิวลงพื้นที่สิ่งที่ทำให้เรามีแรงเดินต่อนอกจากกำลังใจจากประชาชนก็คือ ความเชื่อที่ว่า ประเทศไทยดีกว่านี้ได้ อนาคตของลูกหลานเราดีกว่านี้ได้ เมื่อได้เข้าไปทำงานหมิวจะทำงานให้คุ้มค่ากับเงินเดือน เหมือนทุกๆครั้งที่พูดไว้ไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพไหน ต่อจากนี้ไปเส้นทางใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้น เป็นกำลังใจให้กับหมิวและพรรคก้าวไกลทุกๆคนด้วยนะคะ มาร่วมกันสร้างประเทศไทยที่ดีขึ้นไปด้วยกันค่ะ ทางด้านประวัติของหมิวสิริลภัสเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบ จบการศึกษาปริญญาตรี จากคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับสอง และปริญญาโทจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุมด้วยเกรดเฉลี่ย สี่นาฬิกา หมิวสิริลภัสเริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการประกวด มิสทีนไทยแลนด์ สองพันสาม ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสองและผ่านเข้ารอบ สิบสอง คนสุดท้ายเวทีการประกวด มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อีกด้วย ต่อมาได้ชิมงานละครเรื่องแรกรักได้ไหมถ้าหัวใจไม่เพี้ยนทางช่องเจ็ดสี หลังจากนั้นเธอมีผลงานละครเรื่อยๆและขึ้นแท่นเป็นนางร้ายสายแซ่บ ทั้งนี้หมิวเคยออกมาเคลื่อนไหวคอลเอาท์จนมีผลกระทบกับงานวงการบันเทิง ก่อนที่จะตัดสินใจเบรกงานในเส้นทางนักแสดง พิธีกรซิ่งเป็นอาชีพที่รัก ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่เส้นทางการเมืองเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมิวสิริลภัสได้ประกาศลงสมัคร สสเขตบางกะปิในนามของพรรคก้าวไกลหลังจากเป็นกระบอกเสียงมาสองปีวันนี้ขึ้นแท่นเป็นว่าที่สส คว้าเก้าอี้สสครั้งแรกในชีวิตซึ่งผลการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่าหมิวสิริลภัสสามารถคว้าชัยได้คะแนนในการเลือกตั้ง หกสิบหก สนามเขตบางกะปิขึ้นแท่นว่าที่ส ของพรรคก้าวไกลในทันที และรอประกาศอย่างเป็นทางการ